กำลังคือลูกสามหน่วยเอาไว้ลอง
สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงสวนลุงเฮืองแล้วนะครับ
อายุน้อย
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่เจอเจ้าของสวนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ นี่คือเจ้าของสวนนะครับ ก็เรามาดูนะครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับ สิได้ลุ้นก่อนเฮา
นั่นดิ
โอ้ โอ้ นี่ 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 นี่นะครับ โตขึ้นแล้วนะครับ
สิได้อยู่ห้าหกหน่วยนี่ล่ะลูก
อ๋อ นี่ครับ คือผลทุเรียนนะครับที่ออกดอกที่เรามาทำคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ตัดออกให้มันเหลือแค่สามลูกบ่ลุง
ก็ยังสิตัดแต่งอีก อ๋อ เพราะว่ามันเบิ่งอาการมันแล้วมัน
ที่จริงมันเป็นพวงเต็มเต็มนี่เนาะ
เป็นพวงแม่นหมดเลยนะหมู่เนี่ย ตัดออก อันนี้ที่จริงมันแม่นหมดเลยนี่ เขาตัด
นี่ครับ เหลือไว้
ตัดทิ้งก็ได้
โอ้ ตัดทิ้งเนี่ยเสียดายเนาะ
โอ้ย หายได้มันสิมุ่นอุ้ยปุ้ยหั่นล่ะเจ้า มุ่นอีหลี
เสียดายนะครับ ดูลักษณะโคนต้นนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มโตขึ้นแล้วเนาะ
อายุมันน้อย เฮาก็บ่เสี่ยงกับมัน
เอาพอเท่านี้ ตอนนี้ให้น้ำกันตลอดปะ
ตลอด ตลอด
ครับ เรามาดู เดินดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้สภาพแดดร้อนมากเลยนะครับ อ๋อ พวกนี้ดูสภาพต้นนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือภัยแล้งนะครับ ภัยแล้งกระหน่ำนะครับ เมื่อตะกี้นะครับ โอ้ น่าเสียดายมากเลยนะครับ แต่ก็เป็นดอกเต็มอยู่
กำลังออกดอก กำลังออก
แต่ดอกก็ยังออกอยู่เนาะลุงเฮือง แล้วมันสิสมบูรณ์อยู่บ่ล่ะ
ก็คิดว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาดึงใบไม้ เฮ็ดใบไม้เดี๋ยวนี้
อ๋อ อันนี้ดอกหรือว่า
ดอกอันนี้ ตุ้มดอก
ตุ้มดอกไง บ่แม่นยอดเนาะ
บ่
อ๋อ มาดูลักษณะนะครับ
กำลังละอองไม้อีก ก้อนมันก็หลายบ่ได้ธรรมดาตัวนั้น มาปี
อันนี้คือดอกนะครับ ไม่ใช่ยอดแขนงนะครับ อ๋อ มันคือคล้ายๆกันบ่กับอันยอดแขนง
คล้ายกัน
คล้ายกันเนาะ
เอากะ
ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกแขนงออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะออกลูกแบบประมาณนี้นะครับ
ออกอยู่หมดปี
โอ้ ถ้าใบมันร่วงนี่มันแทงดอกเลยเนาะ บ่หรือยังไง
มุ่นเลย ต้นโทรมไปเลย
โอ้
เพราะว่ามันใช้ใบเลี้ยงลูก
นี่นะครับ นี่ ต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆก็จะออกดอกเหมือนกัน
หน่วยมันก็เดี๋ยวต้นนี้ก็เดี๋ยวว่าเราไว้จะสองสามหน่วย
ชุดก่อนนะบ่
อ๋อ ชุดหลัง รถหลังจะเอามาอีก ชุดก่อนมันลดมาแล้ว
ลูกใหญ่ๆ ก็หล่นบ่
หล่น โอ้ มันบ่แม่น 2 โล ต้นนั้นก็หล่น ที่ว่าต้นหน่วยนั้นก็หล่น
เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นดกมากนะครับ แต่ก็ร่วงทิ้งจนหมดเลย
อากาศมันบ่เป็นใจเนาะ
ปีนี้มันฮ้อนแฮงอีหลี
ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงอีหลี
นี่ครับ
จนได้เอาลูกมาหดซอยหั่นแหละ ให้ออกไปเข้าน้ำให้พ่อแน่ เขาออกมาแต่เช้าช่วง ที่ว่า
ครับ ไปดูกันนะครับ ดูต้นที่เราดูคลิปที่แล้ว คลิปย้อนหลังนั้นนะครับ ใบอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ตอนนี้เจอภัยแล้งแบบ
ทางนั้นมันก็
สุดยอดเลย เจอภัยแล้งหนักครับตอนนี้
ออกดอกไม้แล้ว
โอ้ ที่ออกดอกหลายๆ นะตัดถิ่มเลย
ตัดถิ่ม ออกใหม่อีก
ตัวนี้ออกใหม่
ออกใหม่ ออกใหม่ก็ตัดถิ่มอีก
ตัวนี้ก็ โอ้ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยครับ
เดี๋ยวเสียดายเฮ็ดได้ภัยแล้ง สาเหตุมันก็มาก็จ่งไว้อยู่
แต่ต้องเหลือไว้พอดูอยู่เนาะ
เออ ไว้พอดู
เดี๋ยวมันจะทำลายต้นเสียหายอีก
มามันบ่ธรรมดา
อ๋อ
หน่วยนั้นก็หล่น
นี่แหละครับ คือสาเหตุของภัยแล้งนะครับ อากาศร้อนนะครับ นี่แหละผมถึงว่านะครับ พื้นที่นะครับ ทุเรียนนั้นนะครับ ไม่ใช่แบบพื้นที่ที่เหมาะสม มันก็ทำลำบากหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศนะครับ ดินนะครับ ดูนะครับ ยอดเกือบแห้งไปเลยเนาะ อ๋อ นี่นะครับ ขนาดต้นโทรมแบบนี้นะครับ ดอกก็ยังเต็มต้นเลยนะครับ ดอกก็ยังเต็มต้น เฮาสิปล่อยให้มันเป็นหมากใหญ่อยู่บ่
โอ้ ตัดทิ้งหมด
ตัดทิ้งเลย โอ้ น่าเสียดายครับ นี่แหละครับ คือดอกทุเรียนนะครับ